ไอ้แล้วสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับเกม meme sea นั่นเองยะฮู <laughs> เลยมารู้เราวิ่งข้ามมาเป็นโตเหมือนเดิมนะทุกคน <laughs> เออไปฟับบ้าเหมือนเดิมเมี้ยว ไป นี่เป็นหัว Skibidi นะทุกคน <laughs> หัวอะไรไม่รู้อ่ะเราได้มาตอนตีบอสนะทุกคน ต่อไปเวลหกร้อยไปฟาร์มที่ไหนอ่ะ โอ้ไกลเลยทุกคน เฮ้ยลืมเปลี่ยนภาษาโทษทีโทษที ตืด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  ตืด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 เฮ้ยมีคนฟาร์มอยู่ด้วย นายรอเราด้วยรอเราด้วยเราขอฟาร์มด้วย เฮ้ยสู้อะไรอ่ะ เอ็กด็อกหมาไข่ <laughs> หมาไข่อย่างนั้นเหรอ summon เลยไปตีเลยน้อง เออตี ตี เฮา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  นี่นะ laser beam ไปเลย ตีไปเลยน้องตีไป ตีไป ตีไปตื้อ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 อ้าโดนตี เอ้ย ลูกน้องเรายังไม่ตายตายแล้ว ก็ summon มาใหม่ดิ ตีเลยตีเลย <laughs> ริมูรุเทมเพสนี่นะมีปีกด้วย เฮาอืมอืมอืมหมาสู้กับหมา <laughs> หมาสู้กับหมา ส่งขามาหมาสี่ขา เอ้าเราไปฟาร์มที่ต่อไปได้แล้ว ตืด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  ตืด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 เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ เอฟเฟกต์ดาบเหรอ ไปไหนแล้วน้องหมาเราอะเรียกใหม่ก็ได้ ตุ้ง ฟาร์มกับป๊อปแคทนะทุกคน ป๊อปแคทป๊อปแคท นี่นะ ตุ้ง เมียวเมียว ฟาร์มทั้งหมดหกตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตาย เอาไปตีมันไปตีมันอย่ามันมาตีข้าลูกน้องทำงานหน่อยทำงานหน่อย you know <laughs> เออ นี่นะ อ้า แตก <laughs> แตกได้ยังไง เออ แล้วว่าเราต้องอัพเลือดอัพเลือดบ้างนะทุกคนพลังชีวิตเราแทบไม่ได้อัพเลยอะ อัพไปสัก แปดสิบ โอเค ที่เหลือก็พลังปีศาจเลยทุกคน โอเค เอาไปตี ตืดตืดตืด โอ้ยโอ้ ขนาดอัพเลือดแล้วนะเนี่ย เกือบตาย โอ้ยเวลขึ้นรัวๆเวลขึ้นรัวๆอืม หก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 นี่ไอโชว์ speed โชว์ไปเลย ยิ่งมาเมืองไทยอยู่ด้วย ฟาร์มอย่างรวดเร็วนะทุกคน step การฟาร์มแบบ เทมเพลตเขาฟาร์มกันอ่ะอืมตระกูลเทมเพลตอ่ะเออ หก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  <laughs> ตัวแตก <laughs> ตัวแตกเลย <laughs> อยากได้ของใหม่จังเลยอ่ะ มีของใหม่ยังอ่ะ ต้องตีบอสนะต้องลองตีบอสสักตัว ตื้อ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  แนวแมว ฟาร์มหนึ่งเวลฟาร์มหนึ่ง quest ก็จะได้ อี พี ประมาณเจ็ดแสนแปดเลยนะทุกคน เออเยอะนะเยอะนะ อืม เราต้องช่วยลูกน้องเราตีนะทุกคน ไม่งั้นไม่ไหวลูกน้องเราอะ ตีไปตีไป ตื้อตื้อตื้อด้วยเจ็ดร้อยแล้วโอ้โหอย่างรวดเร็วอ่ะ ย่อ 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 ลองไปตีบอสแล้วใช่ไหม ใช่ปะ โอเค เป็นบอสลิงนะทุกคนเอ้ยทำไมเขาใส่หัวฮาโลวีนน่ะ นายนายมาจากไหนอ่ะ หวัดดีเลดช็อป <laughs> เราลองเราลองตีบอสสักตัวนะทุกคน ได้ อี พี แปดแสนสี่หมื่นนะทุกคนได้ตังสี่หมื่นเลยนะ เออ summon ไปตีโอ้ย เราโดนกล้วย <laughs> โดนกล้วย นี่นะ กอริลล่าเหรอจะมาสู้หมานี่นะ ตื้อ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  drop อะไรมาไหม drop อะไรปะวะ drop อะไรมาไหม item ชีมโคล่าไม่ใช่พลังวิเศษ อุปกรณ์เสริมไม่ drop เลยเลย ไม่ drop อะไรเลยทุกคน ว้า เค โอ <laughs> เอาละทุกคนคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับใครชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เนาะเออสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายยาฮู รอเล่น <laughs> ฟาร์มต่อฟาร์มต่อฟาร์มต่อ <laughs> ทุกคนเตรียมปิดคลิปเลยใช่ไหม <laughs> เรามาฟาร์มกันต่อฟาร์มกันต่อ ยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ มาทำไมล่ะนายช่วยกันตีดิช่วยกันตีเร็ว เออช่วยกันตี เสียงกล้วย <laughs> โก๊ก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  ตายได้ cat food มา cat food เอาไปทำอะไรอ่ะ ตืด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  ตืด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  ได้มาเจ็ดเพชรโอ้สวยสวยสวย เหมียวเหมียว ช่วยกันตีนายช่วยกันตี ช่วยกันตีนายเออช่วยกันตี ช่วยกันตีช่วยกันตี เอ้ยมีเราตีคนเดียวปะเนี่ยเฮ้ยนายช่วยหน่อยดิเออน่ะเฮ้ยทำไมเขาเป็นดาบไฟอ่ะ ดาบ ไอ้นี่หรอ อะไรนะ หน่วยพิฆาตอสูรน่ะดาบอะไรนะ ลินเลนโกคุเหรอเออดาบเลนโกคุเหรอ น่าจะใช่นะทุกคนดาบเลนโกคุอ่ะ <laughs> เออกระบวนท่าที่หนึ่งอ้าวโดนกล้วย ตาย แมวแมว รับ quest ก่อนทุกคนเราลืมรับ quest นี่เห่าระยะเผาขนเลย ปุ้งไปต่อย ต่อยเลยเออสวย ต่อยต่อยอีกต่อยอีก นี่นะเรียบร้อยตื้อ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  เอ้ยเราไปที่ใหม่ได้แล้ว แต่เราฟาร์มบอสเนี่ยเร็วกว่าทุกคน ตืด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  หกหกหก เฮ้ยเขาใช้ฝนอะไรอ่ะฝนลูมเหรอ แต่มันเหมือนเป็นหิมะเลยทุกคนน่าจะเป็นผลหิมะนะทุกคน ตื้อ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  เวลขึ้นรัวๆเวลขึ้นรัวๆ เวลขึ้นรัวๆเวลขึ้นรัวๆ นี่นะเวลขึ้นรัวๆ ตื้อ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  นี่นะ ก็ก็ก็ได้ cat food มาอีกแล้วอ่ะ cat food เอาไปทำอะไรอ่ะ ใครรู้ว่าคอมเมนต์นะทุกคน cat food เอาไปทำอะไร เอ้ย แล้วก็คุกอีกแล้วเหรอ เรียกเรียกอออกมา ปิ้ว <laughs> นี่นะเห่าอัดหน้าไปเลย เวลขึ้นรัวๆเวลขึ้นรัวๆ แปดร้อยแล้วทุกคน เอ้ยขอค่าย quest แล้วกัน นี่นะ นี่นะ อ้อโดนตี นี่นะเรียบร้อย quest สำเร็จตื้อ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 โอ้โหตี quest หนึ่งได้สิบเวลเลยนะทุกคน เยอะนะเยอะนะ โอเค คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ใครชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe นะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายยาฮูอันนี้ของจริงละนี่ของจริงละ <laughs>